สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามาลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามาลายูสนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานีรวมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีเจนาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามาลายู พร้อมๆเรียนรู้โลกมาลายูของคนมาลายูประมาณ300ล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะเมื่อวานเนี่ยเราได้ไปเที่ยวแล้วก็เรียนรู้สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียนั่นก็คือจัตุรัสเมอร์เดกานะคะส่วนวันนี้เราจะไปเที่ยวกันต่อที่มัสยิดสุลต่านอับดุลซามัดนะคะเป็นอาคารสถาปัตยกรรมทรงมัวที่สร้างขึ้นมาเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วมียอดโดมสูงตระหง่านกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์มัสยิดแห่งนี้นะคะเป็นสถาปัตยกรรมแบบมูริสของอินเดียซึ่งผสมผสานกับศิลปะอาหรับค่ะ
ค่ะคำว่ามัสยิดนะคะในภาษามาลายูก็คือมัสยิดนะคะมัสยิดซึ่งคำนี้เนี่ยนะคะเป็นคำที่ยืมจากภาษาอาหรับนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะมัสยิดสุลต่านอับดุลซามัด dibina lebih 100 tahun yang lepas Masjid Sultan Abdul Samad dibina lebih 100 tahun yang lepas แปลว่ามัสยิดสุลต่านอับดุลซามัดสร้างขึ้นเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วค่ะ
Masjid Sultan Abdul Samad dibina lebih 100 tahun yang lepas แปลว่ามัสยิดสุลต่านอับดุลซามัดสร้างขึ้นมาเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วค่ะ
ในประโยคข้างต้นนี้นะคะเราก็ได้เรียนมาแล้วบางคำนะคะดิฉันขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่า bina นะคะ bina แปลว่าสร้างนะคะแต่ถ้าคำว่า dibina dibina แปลว่าถูกสร้างค่ะ ส่วนคำว่า seratus นะคะ seratus แปลว่า100ค่ะ lebih 100 tahun yang lepas แปลว่า100กว่าปีที่แล้วค่ะ
คุณผู้ฟังคะเรายังคงท่องเที่ยวกันในประเทศมาเลเซียกันอยู่นะคะเราจะไปกันที่อาคารเปโตรนาสหรือตึกแฝดในกรุงกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซีย มาเลเซียนั้นก็เป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งจากน้ำมันแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาตินะคะดังนั้นก็คงจะไม่แปลกใจหากประเทศมาเลเซียเนี่ยจะสร้างตึกสูงขึ้นเพื่ออวดความภาคภูมิใจแก่ชาวโลกตึกแฝดนี้เป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะคะบริษัทเปโตรนาสมาเลเซียผู้เป็นเจ้าของกิจการน้ำมันแห่งชาติของมาเลเซีย ได้ทุ่มทุนกว่า 20,000 ล้านบาทในการก่อสร้างตึกแฝดแห่งนี้ ซึ่งก็มีความสูงถึง 452 เมตร มีทั้งหมด 88 ชั้นค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะคำว่าอาคารในภาษามาลายูก็คือ bangunan bangunan หรือ gedung gedung ค่ะ
Bangunan หรือ Gedung แปลว่าอาคารค่ะ
Bangunan Petronas Bangunan Petronas แปลว่าอาคารเปโตรนัสค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะคำว่าอาคารในภาษามาลายูก็คือ bangunan bangunan หรือ gedung gedung ค่ะ
Bangunan หรือ Gedung แปลว่าอาคารค่ะ
ค่ะ Bangunan Petronas แปลว่าอาคารเปโตรนัสหรือว่า Gedung Petronas ค่ะ
Bangunan Petronas หรือ Gedung Petronas แปลว่าอาคารเปโตรนัสค่ะ
ตัวอย่างเช่นนะคะ Saya pernah pergi ke Gedung Petronas. Saya pernah pergi ke Gedung Petronas แปลว่าฉันเคยไปที่อาคารเปโตรนัสค่ะ
Saya pernah pergi ke Gedung Petronas แปลว่าฉันเคยไปที่อาคารเปโตรนัสค่ะ
Dua tahun dahulu saya pernah pergi ke Gedung Petronas. Dua tahun dahulu saya pernah pergi ke Gedung Petronas แปลว่าเมื่อ2ปีที่แล้วฉันเคยไปที่อาคารเปโตรนัสค่ะ
Dua tahun dahulu saya pernah pergi ke Gedung Petronas แปลว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วฉันเคยไปที่อาคารเปโตรนัสค่ะ
ค่ะคำว่า pernah pernah แปลว่าเคย แล้วก็คำว่า dua tahun dahulu dua tahun dahulu แปลว่า2ปีที่แล้วค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th